เพิ่ม go let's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  ชึบชึบชึบมาแล้วมาแล้วครับน้อง สาชิ จินน้องสาชินสวัสดีครับมาไวมาไวไปไว game ไวหรือเปล่า Let's go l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 et's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เปิด music ได้นี่นะเปิด music ได้ ไปครับทุกคนไป ฮึบ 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 ไปไป ไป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 ทุกคนไปไปรีบไปก่อนก่อนที่สายลบจะมาก่อนที่สายลบเขาจะมาลบบินเราเราต้องรีบไปก่อนนะครับคนดู เราต้องรีบไปก่อนนะครับก่อนที่สายลบเขาจะมาลบบินเรานะครับผมนะไปครับผม let's go let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีเอ้ยสวัสดีน้องกายสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเลิฟ สวัสดีครับพี่ชายเลิฟสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องชายน้อยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ชายใหญ่ก็มาว่ะสวัสดีครับน้องชายเลิฟสวัสดีครับพี่มาแล้วเหรอมาแล้วครับน้องก็เหมือนเดิมครับ5 โมงเย็นนะครับผมนะ ไป let's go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  ชนะไหมพี่โอ้ยชนะอยู่แล้วน้องธรรมดาเนี่ย ช่องพี่เนี่ยแบบว่ามันแบบชนะไม่เคยแพ้ไงคือแพ้ไม่เป็นไงคือเข้าใจป่ะแบบสายบวกเขาตึงไงคือแบบแพ้ไม่เป็นช่องเนี้ยช่องนี้ไม่มีแพ้สายลบครับช่องนี้แบบชนะตลอดไงคือไม่ได้โม้นะคนดูนี่เรื่องจริงนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะไม่แพ้หรอกครับสายลบอะ ไปครับผม let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เชิบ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  สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องธินกรสวัสดีครับครับคนดูครับใครที่เข้ามาใหม่คนดูใจเย็นก่อนนะครับวัยรุ่นนะอย่าเพิ่งเคาะจอเยอะนะครับคนดูอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอเยอะนะครับคนดูอย่าเพิ่งติดตุ่มบ่อยนะครับเดี๋ยวคอมพี่กระตุกคอมพี่ค้างนะครับน้อง บวกยังไงพี่ บวกยังไงครับบวกตรงนี้เลยครับคนดูใครอยากช่วยพี่บวกน้องกดไปที่รูปตรงนี้ได้เลยนะครับน้องไปที่รูป น้องไปที่รูปตรงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปเลยไปเว้ยไปเว้ยมันลบยังไงเหรอพี่ ไม่บอกได้ไหมล่ะ ไม่บอกได้ไหมล่ะน้อง จะมาลบกันทำไมคนดูช่วยกันบวกดีกว่านะครับน้องๆช่วยกันบวกดีกว่า น้องๆช่วยพี่บวกดีกว่านะครับน้องๆอย่าเพิ่งลบพี่เลยไปเฮ้ย let's go let's go let's go เลยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปไปไปทุกคนสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไปไปไปคนดูไป มาคนดูมาเฮ้ยก่อนที่น้องๆเลิกเรียนเขาจะแบบจะมาลบวินเราเราต้องรีบไปก่อนเว้ยก่อนที่น้องๆเลิกเรียนเขาจะมาลบวินเราเราต้องรีบไปก่อน ลบครับเฮ้ยน้องอย่าเพิ่งลบครับน้องน้องบวกก่อนครับน้องน้องบวกก่อนครับน้องน้องน้องก่อนจะลบพี่น้องบวกก่อนครับ น้องก่อนที่น้องจะลบพี่น้องบวกก่อนครับน้อง ครับ ไปครับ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 ไปเว้ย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 สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับไปไปไปทุกคนไปคนดูครับอย่าเพิ่งเคาะจอนะน้องๆอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอนะครับเดี๋ยวพี่โดนลบวินนะทุกคนเดี๋ยวพี่โดนลบวินทุกคนอย่าเพิ่งเคาะจอเยอะน้องๆอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอเยอะครับเดี๋ยวพี่โดนลบวินนะครับ เดี๋ยวถ้าใจครบมันจะลบวินไงใจครบพี่จะโดนลบวินครับน้องๆใจครบมันจะโดนลบวินเฮ้ยเอ้ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งเคาะจอน้องบอกว่าอย่าเพิ่งเคาะจอเฮ้ย เอ้ยไม่น้องน้องพอก่อนน้องพอก่อนครับเดี๋ยวใจครบมันโดนลบวินครับใจครบมันจะโดนลบวินครับคนดูพอก่อนครับคนพอก่อนนะครับน้องๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไม่บอกหรอกว่ากี่ใจลบวินพี่ไม่บอกหรอกครับเอ้ยมันไม่มีใครรู้เว้ยไม่มีใครรู้ว่ากี่ใจลบวินพี่ไม่บอกหรอกน้องๆเลิกเคาะก่อนน้องเลิกเคาะก่อนครับเดี๋ยวใจมันเดี๋ยวมันจะโดนลบวินเว้ยเดี๋ยวมันจะโดนลบวินเว้ยมันไม่ถึงหรอกมันไม่ถึงหรอกแก๊งลบวินน่ะ ไปไป ไปเร็วไปเร็วเว้ยสบายพี่บอกเลยสายลบมาไม่ทันพี่หรอกสายลบวินมาไม่ทันพี่หรอกพี่มาก่อนเว้ยพี่มาก่อนเว้ยพี่มาเร็วพี่มาเร็วพี่มาแบบบิดแบบคมๆอ่ะพี่แบบบิดแบบตึงๆอ่ะน้องๆสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย let's go ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่เหลือจ้าสวัสดีครับพี่มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับน้องสวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับผมครับผมเจอกันครับน้องโอเคโอเคโอเคทุกคนทุกคนทุกคนใครที่เข้ามาใหม่นะครับน้องๆอย่าเพิ่งเคาะจอกันนะคนดูอย่าเพิ่งเคาะจอกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่โดนลบวินเว้ย เดี๋ยวพี่โดนลบวินคนดูทุกคนน้องๆทุกคนใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวพี่โดนลบวินนะครับน้องๆน้องๆอย่าน้องอย่าเพิ่งเคาะจอเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าใจครบอ่ะมันจะมีแบบใจครบมันจะโดนลบวินคนดูมันจะมีลบวินนะครับน้องๆอย่าใจเย็นก่อนนะฮะ เคาะจอเยอะๆใจเย็นครับน้องอย่าเพิ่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 งเฮ้ยแกงนิ้วแต่งมันไม่ตึงหรอกแกงนิ้วแต่งไม่ได้ตึงครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เพิ่งมาเหรอเพิ่งมาครับคนดูพี่เพิ่งมาพี่เพิ่งมาสวัสดีพี่ชายสวัสดีครับน้องชายโอ้ยมาสเตอร์สวัสดีครับผมสวัสดีมาสเตอร์สวัสดีมาสเตอร์ ไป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  let's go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  ครับมา เฮ้ย ทุกคนใครคิดว่าพี่จะชนะบ้าง น้องๆครับน้องๆที่ดู stream พี่อยู่น้องๆตอนนี้ใครคิดว่าพี่จะชนะบ้างตอนนี้พี่มีกี่ win แล้วน้องตอนนี้พี่มีกี่ win แล้วน้องๆดูดิครับผม ชนะแน่นอนคนดูวันนี้บอกเลยว่าสายบวกพี่มาพี่บอกเลยว่าวันนี้สายบวกพี่เยอะแน่นอนวันนี้สายบวกพี่มาแน่นอน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูอย่าเพิ่งเคาะจอกันนะครับคนดูอย่าเพิ่งเคาะจอกันเยอะนะคนดูเดี๋ยวพี่โดนบินพี่เล่นเก่งจัดธรรมดาธรรมดาพี่เล่นเก่งอยู่แล้วน้องธรรมดาเว้ยธรรมดาเว้ย ไป ไปครับครับ ครับ ครับ ลบตรงไหนพี่เฮ้ยน้องจะมาลบอะไรกันไม่มีใครกล้าลบพี่ไม่มีใครกล้าลบวินเว้ยไม่มีใครกล้าลบวินพี่หรอกครับน้องเชื่อพี่ดีจริงๆจริงๆพี่ชนะแน่นอนธรรมดา ใครคิดว่าพี่จะชนะกด1ใครคิดว่าพี่จะแพ้กด2มาพี่มั่นใจว่ามีแต่คนกด1พี่มั่นใจมากๆว่ามีแต่คนกด1น้องๆรอดูเลยน้องๆรอดูเลยใครคิดว่าพี่ชนะกด1ครับใครคิดว่าพี่จะแพ้กด2ใครคิดว่าพี่จะแพ้กด2ใครคิดว่าพี่จะชนะกด1คนดูอย่าพิมพ์ลบใครที่เข้ามาใหม่น้องๆอย่าพิมพ์ลบเว้ยใครที่เข้ามาใหม่อย่าพิมพ์ลบครับคนดูใครที่เข้ามาอย่าพิมพ์ลบครับใครที่เข้ามาอย่าพิมพ์ลบ มันจะเป็นเลยลบอะไรครับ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 ดูด้วยสามไม่รู้เอ้ยสามอะไรเนาะ เฮ้ยคนดูใครที่เข้าใหม่จะพิมพ์ลบทำไมวะเอ้ยมันจะพิมพ์ลบทำไมวะยังไงก็ไม่แพ้อะ ยังไงก็ไม่แพ้ดูดิดูวินดิดูวินดิ พวกเองไม่ดูวินน่ะพวกเองไม่ดูวินน่ะมันจะมาแพ้ได้ไงน้องมันจะมาแพ้ได้ไงครับน้องๆน้องๆไม่ดูวินพี่เลยน้องๆมาพี่บอกว่าพี่จะแพ้อ่ะน้องๆบอกว่าพี่จะแพ้นะคือแบบน้องๆไม่ดูอ่ะแบบความตึงของพี่เนี่ยแบบมันระดับขนาดไหนแบบมันเก่งกันแบบเก่งเกินอ่ะคือแบบพี่เก่งเกินนะน้องๆจะลบวินพี่นะคือแบบบวกครับพี่มันต้องแบบนี้ดิน้องเป็นคอมเมนต์ที่แบบดีมากเลยนะแบบ แบบบวกครับพี่อะไรเงี้ยแต่ลบครับผมเนี่ยไม่ต้องนะครับบวกครับพี่ลบครับผมไม่ต้องครับผมนะ สวัสดีพี่ชายสวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องเลิฟสวัสดีครับผม ลบอยู่แล้วพี่โอ้ย คือแบบน้องดูความเก่งของพี่ด้วยน้องจะบอกว่าพี่เนี่ยจะแพ้น้องๆอ่ะมันไม่มีทางเว้ยพี่ไม่มีทางแพ้สายลบอยู่แล้ว คือพี่ไม่มีทางจะแพ้สายลบอยู่แล้วพวกเองนี่แบบไม่ดูเลยว่าพี่เนี่ยตึงขนาดไหนเว้ยพวกเองไม่ดูเลยว่าพี่จะตึงขนาดไหนเองจะบอกว่าพี่จะแพ้สายลบคือมันเป็นไปไม่ได้มัน impossible no ดูวินดิสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชนะอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วน้องมันแน่นอนอยู่แล้วว่าสายยังไงพี่ก็ชนะมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะน้องๆพี่ไม่ได้โม้นะเว้ยพี่ไม่ได้โม้นะเว้ยนี่เรื่องจริงเรื่องจริงที่มันผ่านจอครับน้องๆก็ดูเอาเองดิน้องๆก็ดูวินพี่ดิครับน้องมีกี่วินน้องๆก็ดูเอาเองนะครับพี่มีกี่วินน้องๆก็ดูเอาเองนะครับผม สวัสดีพี่ครับมันลบยังไงน้อง น้องลบพี่ไม่เป็นหรอกครับไม่มีใครลบพี่ขี้โม้จัดเดี๋ยวลบให้โอ้โห ขี้โม้จัดเดี๋ยวลบโอ้ยมาเถอะครับมาเถอะครับน้องมันไม่มีใครลบเป็นหรอกครับนะพี่ไม่บอกด้วยแหละลบตรงไหนบอกหน่อยอุ้ยมันลบไม่เป็นคนดูครับ สายบวกดูดิสายลบมันลบไม่เป็นเว้ยยังไงก็ชนะเอ้ยน้องเลือกคอจอก่อนครับ น้องๆครับเลือกคอจอก่อนครับน้องๆเลือกคอจอก่อนได้ไหมน้องๆเลือกคอจอก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวพี่โดนลบบินเว้ยเดี๋ยวพี่โดนลบบินน้องๆเลือกคอจอก่อนได้ไหมครับ น้องๆเลิกเคาะจอก่อนเฮ้ยมันจะเคาะจอทำไมน้องสายบวกมาแล้วพี่เอ๋ยจริงหรือเปล่าน้องจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ไปเว้ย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 รีบไปเว้ยเขาดูรีบไปรีบไปรีบไป let's go let's go let's go สายบวกมานี่มาสายบวกมานี่มาสายบวกมานี่มา ไปเว้ย คนดูครับพี่จะชนะแล้วว่ะน้องๆพี่จะชนะแล้วว่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 ด่านอะไรไม่บอกครับไม่บอกไม่บอกด่านอะไรไม่บอกครับไม่บอกครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ let's go let's go let's go โอเคโอเคโอเค ไปเว้ยไปเว้ยคนดูไปเว้ยไปเว้ยคนดูครับเลือกเคาะจอก่อนใครที่เข้ามาใหม่ครับน้องๆอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอกันนะน้องๆอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอกันนะครับน้องๆช่วยกันพิมพ์บวกนะครับทุกคนอย่าพิมพ์ลบ ที่ คนที่เป็นกำลังใจพี่เอ๋ยจริงหรือเปล่าน้องเป็นกำลังใจช่วยพี่นะครับน้องๆเว้ยลบอยู่ตรงไหนครับไม่บอกครับ อะไร พอดีจะชนะแล้วอ่ะแบบมี9 win แล้วอ่ะแบบโม้ได้ไง win ใกล้ครบโม้ใหญ่โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับน้องก็แบบแพ้ไม่ คือพี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอ่ะ คือพี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับน้องๆลบอยู่ตรงไหนครับโอ้ยลบอะไรครับลบอะไรครับมันไม่มีใครลบหรอกครับน้องมันไม่มีใครกล้าลบพี่แล้ว มันไม่มีใครกล้าลบ win พี่แล้วครับน้องๆไปทุกคนไปเฮ้ยคนดูเลิกพิมพ์คำว่าลบได้ไหม เลิกหยุดพิมพ์คำว่าลบได้ไหมทุกคนหยุดพิมพ์คำว่าลบได้ไหมพอดีแบบว่า win ครบแล้วอ่ะ ขออนุญาตเลยจับเวลาก่อนคนดู2 นาทีเฮ้ยชิลเกินอ่ะคนดูก็บอกแล้วว่าสายบวกเขาก็ตึงอ่ะแบบคือแบบไม่ได้โมนะคนดูเนี่ยชิวๆจัดอ่ะคนดูปะคนดูครับช่วยกันพิมพ์เขาว่าอย่าลบนะคนดูนะ2 นาที2 นาทีพี่ชนะนะครับคนดู2 นาทีพี่ชนะครับผมชนะอยู่แล้ว
ลบ
โอ้ย เฮ้ยยังไม่ทันได้โมเลยเฮ้ยโมก่อนได้ไหมน้องโอ้ได้แอคแป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้น้องพี่ได้แอคแป๊บเดียวเองน้องจะมาลบพี่ทำไมวะเฮ้ยโอ้ ดูมันตั้งชื่อดีแล้วดูมันตั้งชื่อดีแล้วมันดูมันโดมาดีโอ้ เอ็งจะโดมาลบทำไมวะ แพ้แน่เดี๋ยวลบให้โอ้เดี๋ยวลบเอ้ยไม่กลัวหรอกครับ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  ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับ บวกครับ
บวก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 
เฮ้ย
ล้อเล่นนะครับลบ
เฮ้ย โอ้ยน้องโยกน้องโอ้ น้องมาลบพี่ทำไมเนี่ยน้องโยกโอ้โห สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ยน้องจะมาลบพี่ทำไมเนี่ย โอ้ยสองคนนี้มาจะลบอะไรกันเนี่ยเอ้ย สมน้ำหน้าโดนลบเอา เดี๋ยวก็มีคนบวกเดี๋ยวก็มีคนบวกเดี๋ยวก็มีคนบวกรอดูเลยพวกเองรอดูได้เลยเดี๋ยวสายบวกมาเดี๋ยวสายบวกมาตึงแน่นอนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไปดิไปครับทุกคนไป let's go มันลบยังไงนะไม่ บวกตรงไหนครับบวกตรงนี้ครับน้องๆใครอยากช่วยพี่บวกน้องกดไปที่รูปตรงนี้เลยเลยเว้ยน้องกดไปที่รูปตรงนี้เลยเลยนะมันจะมีแบบมันจะมีลิงก์อยู่นะ มา คนดูครับอีก2 win มีน้องๆคนไหนอยู่สายบวกบ้างใครอยู่สายบวกช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยทุกคนใครอยู่สายบวกพิมพ์บวกครับอย่าพิมพ์ลบมันจะได้มีคนใจดีมาช่วยพี่บวก win ใช่จะได้มีน้องๆแบบที่แบบน้องๆที่แบบใจดีใจดีมาช่วยพี่บวก win ครับจะได้มีแบบน้องๆใจดีมาช่วยพี่บวก win สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะได้แบบมีน้องๆใจดีมาช่วยพี่บวก win ไว้น้องๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  let's go let's go ไปไปครับทุกคนไปยาว เฮิบ เฮิบมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิไปไปยาวทุกคน game ไรคะ game Roblox ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีไปเว้ยเฮ้ยอีก2 win ก็ชนะแล้วอ่ะ โดนเดี๋ยวพี่หยกก็ลบอีกโอ้ยพี่หยกเอ้ยน้องหยกเขาไม่ลบพี่ไม่น้องหยกเขาไม่กล้าลบพี่แล้ว น้องหยกเขาไม่กล้าลบ win พี่แล้วครับน้องมันไม่มีใครลบ win พี่แล้วเนี่ยดูไปทุกคนเฮ้ยอีก win เดียวอะ อีก win เดียวอะครับพอดีแบบชนะแล้วอะพอดีจะชนะแล้วคนดูพี่จะชนะแล้วอะดอกคนดูครับทุกคนช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบหน่อยสายบวก สายบวกครับสายบวกครับช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบอย่าลบหน่อยทุกคน สายบวกครับน้องๆสายบวกทุกคนช่วยกันพิมพ์ว่าหนูไงชื่อโยกสวัสดีครับน้องโยกสวัสดีครับเฮ้ยคนดูอย่าใจก่อนนะครับอย่าลบ win พี่นะ น้องๆอย่าเพิ่งลบพี่นะครับ <coughs> ลบเลยลบเลยอะไรครับอะไรครับไม่มีใครลบหรอกครับน้องไม่มีใครกล้าลบพี่หรอกครับ ไปครับทุกคนไปไปครับทุกคนอย่าไปทุกคนไปอุ้ย มันจะชนะแล้วพอดีแบบจะชนะแล้วอะพอดีก็จะชนะแล้วครับน้องๆว่าไงอะน้องๆว่าไงอะพอดีพี่ก็จะชนะแล้วอะครับน้องๆว่าไงอะ พอดีพี่ก็จะชนะแล้วครับน้องๆว่าไงเฮ้ยลบอะไรครับลบอะไรครับน้องไม่ต้องลบพี่นะครับน้องๆอย่าเพิ่งลบพี่นะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย let's go let's go let's go ชึบ ชึบชิว ชิวเข้าเส้นชัยแล้วจะเข้าเส้นชัยแล้วมาดิมาดิก็บอกแล้วว่าพี่เนี่ยตึงน้องบอกกับพี่ตึงโอ้ย ทุกคนช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบหน่อย มันถึงเวลาแล้วครับคนดูว่าพี่เนี่ยชนะอยู่แล้วไงพี่ไม่แพ้หรอกครับดูด้วยน้องดูด้วยความจริงของพี่อะทุกคนช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบหน่อยสายบวกสายบวกช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบหน่อยครับเดี๋ยวสายลบเขาจะมาลบ win พี่ไงเพราะว่าเดี๋ยวแบบเขาจะได้กลัวแล้วเว้ยเขาจะได้กลัวสายบวกเราทุกคนช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบเยอะๆหน่อยน้องๆช่วยกันพิมพ์คำว่าอย่าลบอย่าลบมาหน่อยครับทุกคน สายลบเขาจะได้ไม่กล้าสายลบเขาจะได้ไม่กล้าลบเราทุกคนสายลบเขาจะได้ไม่กล้าลบเราคนดูสายลบเขาจะได้ไม่กล้าลบเรา สายลบเขาจะได้ไม่กล้าลบเราทุกคนมามาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  สายลบเขาจะได้ไม่กล้าลบเราทุกคนมา ไปไปครับทุกคนไปสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  เว้ยชนะอยู่แล้วเว้ย1 นาที1 นาที ชนะอยู่แล้ว1 นาทีโอ้แบบ แอครอเลย อย่าให้มันชนะเดี๋ยวมันแอคโอ้ย อีก1 นาทีก็ชนะแล้วครับ อีก1 นาทีก็ชนะแล้วครับชิว ชิวชิวครับผมอีก1 นาทีก็ชนะแล้วครับอีก1 นาทีก็ชนะแล้วครับชิว ไปเว้ยไปครับก็ดูไปครับก็ดูไปครับผมอีก1 นาทีอีก1 นาทีก็ชนะแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะเนี่ยโอเคโอเคตั้งไว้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 อีก1 นาทีก็ชนะแล้วทุกคนช่วยกันพิมพ์เขาว่าอย่าลบอย่าลบอย่าบวกเอ้ยอย่าบวกอะไรน้องอย่าบวกอะไรครับอย่าบวกอะไรครับอย่าบวกอะไรครับเดี๋ยวก็มีคนลบ ใครจะลบอะไรอีก มันไม่มีใครลบแล้วครับน้องมันไม่มีใครกล้าลบพี่แล้ว30 วิคนดู30 วิชนะแล้วทุกคน30 วิก็ชนะแล้วครับน้องๆยังไง ยังไง ยังไง ยังไง
พูดเยอะลบไป
เฮ้ยมันน่าเบื่อเนี่ยเว้ยมันเว้ยคนดูมันน่าเบื่อเว้ยโอ้ โอ้มันน่าเบื่อเนี่ยคนดูมันอะไรเนี่ยเฮ้ยมันจะมาลบทำไมวะมันจะมาลบทำไมวะ เออไอ้นี่มันมาลบพี่ทำไมวะน้อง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 ดูดิน้อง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 ดูมันหน่อยดิน้องน้องดูมันหน่อยดิมันมาลบพี่ทำไมวะไอ้เนี่ย เออน้องน้องดูมันหน่อยได้ไหมน้องไอ้มันมาลบพี่ทำไมวะโอ้ โอ้คนดูมันแบบว่าเบื่อเว้ยมันเกินไปมาลบทำไมเนี่ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเออแล้วจะมาลบทำไมวะเอ้ยมันมาลบเพื่ออะไรเนี่ย เออสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้เบื่อว่ะเอ้ย เด้อโดนลบเฉยโอ้ยคนดูดูดิมันจะมาลบกันทำไมเนี่ยช่วยบวกตรงหน้าโปรครับน้องๆใครอยากช่วยพี่บวกหน้าโปรได้เลยครับคนดูใครใจดีนะช่วยพี่บวกได้หน้าโปรนะครับน้องๆลบเออพี่ต้องมานั่งแก้วินเนี่ยมันต้องมานั่งแก้วินโดนลบอีกโอ้ยเออ ลบเขาทำไมเออลบเขาทำไมเออลบทำไมวะมันลบทำไมวะมันช่วยไม่มันไม่ช่วยกันบวกอ่ะมันไม่ช่วยกันบวกอ่ะมันลบทำไมเนี่ย map อะไรครับพี่ map จักรยาน obby ครับ map จักรยาน obby ครับน้องๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอเค เฮ้ย game อย่าพึ่งนะ game อย่าค้าง game อย่าค้างโอเค โอเคนึกว่า game จะค้างซะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปไปไปทุกคนไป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 ทุกคนไป let's go ไปทุกคนไป let's go ยาวๆครับทุกคนยาวๆไปโอเคยาวเฮึบเฮึบลบอยู่ไหนพี่ ลบอะไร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  ลบพี่เขาทำไมลบพี่เขาด้วยความทรมานโอ้ อูอีอาอาอีอู พี่จะมีคนบวก2,500โอ้จริงหรือเปล่าน้องจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือหลอกจริงหรือหลอก ไปไปครับทุกคนไปครับไปครับไปครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไปครับทุกคนไปครับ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 มาไปครับทุกคนไปกันต่อทุกคนไปกันต่อนะไปกันต่อครับทุกคนเออไปเว้ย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  หนูมาแล้วพี่แต่ลบไม่เป็นบวกไม่เป็นอ้าว หนูบวกไม่เป็นเหรอครับไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรนะแค่น้องจะบวกช่วยพี่ก็ดีใจแล้วครับ ไป ไปครับทุกคนไปไปครับผมไปโอเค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  โอ้ยมันเขาไม่ได้มีไม่ได้แบบไม่ได้บล็อกคำเยอะนะมันมีคำแปลกๆโผล่มาในไลฟ์เพียบเลยมีคำว่าตรงมีตอกเลยโอ้ได้แบน โอ้ยละเนาะ เออเฮ้ <coughs> สวัสดีครับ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  เพิบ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  โอ้ยไม่ได้มีมันมีคำหลุดเพียบเลยนะว่ะ ก็มานั่งแบบเพิ่มคำในตอกตอกเนี่ยต้องนั่งเพิ่มคำในตอกตอกเพียบเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไปแล้วทุกคนไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อไปต่อยาวยาวยาวทุกคนยาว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 ทุกคนไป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 ทุกคนไป ปึ๊บอุ้ยกดผิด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  กดผิดทุกคนกดผิดกดผิดกดผิด มาโอเค โอเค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  let's go let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่ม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  ชึบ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  สู้ๆนะพี่โอเคครับน้องๆโอเคครับจัดไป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  ครับ เออเอาแบบมีคำแปลกๆปุ๊บโดนปิดฟีดทันทีเลย อย่าเด้อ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  ขอร้อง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 อย่าแจ้งเตือนโก้ขอร้องอย่าแจ้งเตือนโก้ โอ้ my god Oh my god Oh my god มา โอ้ ปึ๊บ เอาคำก่อน พี่ครับมันโดยังไงโดหน้าโปรไฟล์เลยครับน้องใครอยากช่วยพี่โดโดหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใครอยากช่วยพี่โดนะครับน้องโดได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะทุกคน โอเคโอเคโอเค let's go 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 ซึบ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  จะเอามาถ่ายไปไหนวะเนี่ย มาอยากเห็นความทรมานเฮ้ยน้อง อยากเห็นความทรมานของพี่เหรอครับมันไม่มีทางเว้ยไม่มีทาง no way no way ไม่มีทางเห็นความทรมานของพี่หรอกครับน้องๆพี่บอกเลย สวัสดีมาดิไปแล้ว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 พี่ครับผมครับผมว่าไงครับน้องชาย โอเค โอเคโอเค โอเค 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 โอเคไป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  ไปครับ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  จึบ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 สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับคนดูทุกคนสวัสดีครับน้องๆมาไปครับทุกคน let's go let's go let's go ครับ <coughs> let's go let's go มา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 ทุกคนมา ชึบ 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 โอเค โอเค ไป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  ฮึบฮึบ ฮึบ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไม่มีทางหรอกเอ้ยน้องพี่ชนะอยู่แล้วเว้ยยังไงพี่ก็ชนะเว้ยยังไงพี่ก็ชนะสวัสดีคนดูทุกคนเว้ยไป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 คนดูครับใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอน้องๆน้องๆน้องๆครับอย่าเพิ่งเคาะจอกันน้องๆอย่าเพิ่งเคาะจอกันน้องๆอย่าเพิ่งเคาะจอกัน ไป ไปครับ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 ทุกคนไปครับไปครับไปครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  โอเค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  let's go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  โอเค let's go let's go ทุกคนไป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  มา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 ทุกคนมา ไปไปสวัสดีครับน้องปอสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องชาย ไปเร็วๆทุกคนไปเร็วๆไปเร็วๆทุกคนไปเร็วทุกคนใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดที่ตุ่มนะใครที่เข้ามาใหม่น้องๆอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดที่ตุ่มนะครับสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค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 ไปครับทุกคนไปครับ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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค let's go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  ชึบ ชึบ มามามาทุกคนมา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 ทุกคนมาไปกันต่อทุกคนไปกันต่อไปกันต่อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไปไปไปทุกคนไปไปทุกคนไปไปรีบไปรีบไปทุกคนรีบไปรีบไปรีบไปทุกคนรีบไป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  ฮึบลบอยู่ตรงไหนเอ้ย ไม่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 มีใครลบทุกคนไม่มีใครลบพี่ไม่มีใครลบพี่นะครับไม่มีใครลบพี่นะครับน้องๆอย่าเพิ่งลบกันนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  โอเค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  โอเค let's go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  ไปเว้ยไปครับทุกคนไปครับไปครับทุกคนไปครับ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  ชึบ ชึบชึบสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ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  สวัสดีนะครับน้องชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปครับทุกคนไป let's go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  พี่เพิ่งขึ้นไลฟ์เหรอใช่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 เพิ่งขึ้นไลฟ์เพิ่งขึ้นไลฟ์ มาครับทุกคนมาไปครับทุกคนไปไปครับทุกคนไปไปครับไปครับทุกคนไป โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไปเว้ยรีบไปก่อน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 เอ๊ะ ทำไม stream มันกระตุก เอ้า ทำไม stream มันกระตุก ทุกคน stream กระตุกไหม น้องๆครับ stream กระตุกไหมครับ stream กระตุก stream ค้างไหมทุกคน stream กระตุกหรือ stream ค้างไหมทุกคน ทุกคน stream กระตุกหรือ stream ค้างไหมเหมือนพี่มองว่า stream มันกระตุกแล้วเนี่ย ที่ stream กระตุก เหมือนเมื่อกี้ stream กระตุกไม่ครับไม่ค้างครับโอ้ไม่กระตุกใช่ไหมทุกคนไม่กระตุกใช่ไหม ไม่กระตุกครับไม่กระตุกครับโอเคโอเคโอเคพี่นึกว่า stream มันกระตุกพี่นึกว่า stream มันกระตุก สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  โอเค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 ไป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  พี่ก็นึกว่า stream มันกระตุก stream มันค้างอ๋อไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมทุกคนไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมทุกคนแป๊บนึงนะพี่ขอเช็ค stream ก่อนนะมันไม่รู้ stream กระตุก stream ค้างเปล่า ใครใจส้มมาอ้าวโอ้สวัสดีครับคุณสวัสดีครับผมคุณบุญมีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ซึบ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  เช็คก่อนทุกคนว่า stream กระตุก stream ค้างไหมทุกคนต้องเช็คระบบก่อน เดี๋ยวพี่รอคนดูก่อนนะทุกคนตอนนี้พี่ยังไม่บวกลบวินนะคนดูเพราะว่าคนดูแบบว่ายังไม่ขึ้นเลยคนดูยังไม่ขึ้นเลยขออนุญาตเช็ค stream ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เช็ค stream ก่อนเช็ค stream ก่อนคนดูยังไม่มาเลยคนดูยังไม่มาเลย เหมือน stream จะมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนโลกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนโลกก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนโลกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนโลกก่อน teleport ก่อน teleport ก่อน เช็คก่อนว่า stream มี stream ค้าง stream bug หรือเปล่า ต้องเช็คก่อนว่า stream ค้างหรือ stream bug หรือเปล่า เอ๊บ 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 โอเคค่อนข้างชัวร์ ค่อนข้างชัวร์ค่อนข้างชัวร์ stream bug stream bug โอเค โอเคชัวร์ละ ชัวร์ละชัวร์ละต้องทิ้งช่องนี้ไป7 วัน ก่อนเลย ไม่พาคนเข้าเลยเหรออาจารย์ฮัลโหล ไม่มันไม่คิดจะพาคนเข้าเลยวะเฮ้ย